ถ้าซื้อเยอะดีลดราคา คนอื่นเขารีวิวเดี๋ยวเบ้นไป
ห่อของ
ที่ไหนนะ
มาแล้วจ้า ไม่ได้รีวิวเลยพี่ ครึ่งปีแล้วมั้ง
ที่มัน
เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์จ้า ป้ายกระทิงชมพูโปรโมชั่นนะพี่นะ จาก 3,900 เหลือ 3,500 บาทนะจ๊ะ มา
เครื่องเธออยู่ไหน
ในกระเป๋าอะ แบตจะหมดเหรอ
ไม่ที่เรา11
หน้าร้อนอ่ะเนาะขายอะไรก็ เสื้อยืดนี่แหละ ลูกค้าโปรให้นะเธอจัดโปรไปเลยนะ
โอ้เลยค่ะ
3,500 พอโปโลค่ะ นี่มันจะติดคอปกพี่แค่ลดไปเลย400 บาทนะจ๊ะ แต่งานสะอาด ใครที่ชอบงานสะอาดนะคะ จัดได้เลย พี่นายไปช่วยเบนไป
ใครอยากได้ไซส์ใหญ่ๆจัดเลยจ้า
ลูกค้าถามในไลน์แอดจะเอาอะไรอ่ะ
กางเกงสก๊อต10 ลูกได้เท่าไหร่เขาบอกว่า ขายแพง
เมื่อกี้ฉันอ่านแล้ว
เออเขาบอกว่าเราอ่ะ
จะเอา100
อืม
ลูก ทักมาหาที่ไหนตอน100 ลูก
บอก
รีบบอกจ้า
ไม่เขาบอกว่า หนึ่งลูกอ่ะ2,900แพงครับฉันก็เลยบอกว่า ราคาถูกก็มี
เขาทักมาจะเน้นสกอตเยอะ
ไลออนคิง
อุ้ยเดี๋ยวค่อยคุย ไลออนคิงอุ้ยลูกค้าใครชอบงานสะอาดแนะนำนะอันนี้ก็การ์ตูนนี่เธอ
อันนี้ก็ดิสนีย์นะ ใช่
อะไรนะปิโตนเหรอ
เออมนุษย์หินทิ้งโตน
ช่วยแม่ขายของเหรอลูก ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะคุณพี่ส่งฟรีไปเลยจ้า
ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันมีสองเกรดเกรดถูกกับเกรดแพง
หาไม่ได้หรอก100 ลูกไม่มีของ
เฮ้ยเรามี100 ลูก
อุ้ย งานสะอาดอุ้ยแชมป์สวยมากแชมป์เสื้อยืดราคาเท่าไหร่
พัน
หลักพันนะในช็อปพันกว่านะ
เนี่ยใหม่ๆเลยนะลูกค้า
งานสะอาดนะพี่ใครชอบงานสะอาดจัดได้เลยนะคะ
เนี่ยคนคอปกก็สวยค่ะ
มันจะปนคอปกนะแต่เราลดโปรให้400
ไม่มีสวย
บาทแต่คอปกก็ขายได้พี่เพราะบางคนก็ชอบคอปกนะ อากาศร้อนเนี่ยพี่ขายอะไรไม่ได้เลยนอกจากเสื้อยืด ขาสั้นลำลองขาสั้นรวมผ้ายีนขาสั้นนะขายดีมากกับเสื้อผ้าล่มเนี่ย
บางคนเนี่ยบอกว่าจะเอาแต่โปโลล้วนๆไม่เห็น
โอ้ย ไม่มี
เนี่ยมันมาให้เป็นแบบ all in one แล้วแบบ
โอ้ยตายแล้วเลิศ
รวมมาให้เลยซื้อทีเดียวจบ เอาไปค่ะไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยหล่อๆ
แม่หายไปไหนเนี่ย อุ้ยผ้าสะอาดนะพี่
สกรีนแน่น
โปร 3,500 จ้ะรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะพี่หญิงฝ้ายจ๋า
ปกติขายอยู่ 3,900 นะ
โปรให้หน้าร้อน หน้าร้อนจัดโปรไปเลย
สภาพแบบ
สภาพใหม่นะลูกค้าเป็นงานเบอร์หนึ่งแต่มันจะปนคอปกหน่อยก็เลยโปรให้แล้วช่วงนี้หน้าร้อน
เลิศ นะนี่
ยายก็ดังจัดโปรเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ
พอแน่นๆ
ดิสนีย์
เป็นมิกกี้เมาส์
อุ้ยหิวแอนตี้แอนว่ะ
เนี่ยดิสนีย์3 ตัวแล้วนะเนี่ย
อุ้ยไอเหมียวมันพับภาพเป็นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้เว้ย
เนี่ยโปโลก็ลายสวยๆเลยเนี่ยเห็นไหมใหม่ๆนะฮะ
ได้ประมาณกี่ตัว
ตัวนี้หล่อ100
180 บวกลบ45 โลอ่ะคุณพี่งานอเมริกา180 ตัวบวกลบนะคะ
อุ้ยตัวนี้วินเทจมากเลยอ่ะสีแบบมินิมอลเลย
ถ้างานเกรด A คอเขาจะแน่นเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะน้อย
เนี่ย สกรีนยังแน่นอยู่พี่จ๋าดูไม่ยากนะดูไม่ยาก
ลูกค้าเหมาทีเป็น10 ลูกใครซื้อ10 ลูกขึ้นไปได้ราคาโปรอีกนะคะอุ้ยเดี๋ยวจะหาว่าโม้
มีของเยอะมีของเยอะ
ไปเอาโทรศัพท์ก่อนปล่อยไปแล้วขายไปแล้ว100 ลูกนะป้ายนี้นะเดี๋ยวไปเนี่ยหาดูเดี๋ยวก็อยู่แถวแถวโกดังแถวนี้แหละ
โปโล นี่สกรีนแน่นๆ สกรีนสวยๆ เห็นไหมคะ
รุนแรงมากเลยเนี่ย
ฮะ
รุนแรงมากเลย
เนี่ย ยืดหล่อๆเลย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ
อุ้ยแล้วเดี๋ยวนี้น้องๆหนูๆวัยรุ่นน่ะเขาชอบใส่ oversize นะพี่
ใส่ตัวใหญ่ๆ เทรนแบบวัยรุ่นเมกานะคะ เนี่ย สกรีนเท่ๆหล่อๆ แชมป์ค่ะตอนนี้งานแชมป์อีกแล้ว
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
เห็นไหม นี่ สกรีนสภาพดีนะคะ สียังสดผ้ายังใหม่คอยังแน่น
แน่นเปรี้ย
ขายง่ายขายคล่อง
เอ๊ลูกค้าชื่ออะไรนะเธอ search ชื่อลูกค้านะ ฉันจะ cap ปิดชื่อก่อน
เอารูปดิ เอารูปใน ไลน์ไปสิ
อยู่ไหนอ่ะ
รูปที่ส่งมา
โอ้หาตาเหลือกเลย
ไม่กี่วันนี้เอง ที่เขาเอา10 ลูกใช่ไหม
ใช่เจ้านั้นแหละเอาทีละ10ก็ได้ราคาพิเศษ อุ้ยลูกค้า โปรโมชั่นไม่พอได้ราคาพิเศษไปอีกอุ้ย10ลูกซื้อสิคะรออะไรเนี่ยนอติก้าหล่อๆเลยคุณพี่ในห้างตัวเป็นพันๆนะ เสื้อโปโลนี่นะแคปปิด อ้าวไม่ต้องนี่
มีแค่เรา
เสื้อยืดชายโอไซกระทิง10ลูกเนี่ยพี่ดูดิ จริงๆนะ
เหมาทีละ 10
เหมาจริงๆแล้วเจ้าเนี้ยเหมาทีละ10เขาบอกงานสะอาดเขาชอบไปได้ ไนกี้
น้อย ดูสกรีนดิแน่นแบบ เปี้ยเลยอ่ะดูดิ
ใช่เบอร์ถูกเราไม่ขายพี่เพราะว่ามัน กระสอบหนึ่ง 3,000 กว่าบาทลูกค้าได้งานเกรด A อะ แต่มันปนอุ้ยแชปจ้า
ถูกนะ
เอาไปเลยไม่ต้องซื้อราคาถูกแต่เสียครึ่งลูกอย่างนี้ไม่เอาพี่ขายไปไม่มีความสุขเปิดมานั่งกังวลอีกจะเสียเยอะเสียน้อยแค่ไหนนะคะ สู้เล่นงานเบอร์หนึ่งไปเลย
นี่หล่อๆเลยอะโปโลอะ
เนี่ยดูดิหล่อๆอีกแล้วมันปนคอปกหน่อยแต่มันขายได้คุณพี่
เล
ลีค่ะ ลีป้ายห้อย
มินิมอลมินิมอล
เอาเส เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะคะสำหรับงานเบอร์หนึ่งนะคะ
ดูสีดิ
ดูคอดิเธอขอให้ลูกค้าดูคอหน่อย
เนี่ยคอแบบ
ขนาดตัวเนี้ย
คอแน่นๆอ่ะ
คอไม่ใช่ป้ายห้อยนะพี่ดูคอ ไม่ย้วยนะคอตึง ตัวก็ตึงด้วย อุ้ย
ไม่ไปไม่รู้
ไอ้นี่ปะไมเคิลแจ็คสันปะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เออ
เพิ่งเข้ามาราคาเท่าไหร่โปรโมชั่น 3,500 บาทคุณพี่จ๋าปกติ 3,900 นะคะเป็นงานเบอร์หนึ่งแต่จะปนคอปกนิดหน่อยนะคุณพี่อู้นี่โปโล ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะซื้อ10กระสอบขึ้นไปทักมาหลังไมค์ได้ราคาพิเศษไปเลย
ตาวอ
Star Wars จ้าแบรนด์ก็มีให้ลุ้นแบบกรุบกริบนะจ๊ะ กรุบกริบกรุบกรุบ แต่ใครที่ชอบผ้าสะอาดนะคะเล่นได้พี่จ๋าเอาจริงๆเราก็ขายมาหลายป้ายแล้วแหละอีพวกเสื้อยืด oversize อะไรพวกนี้คุณพี่
แต่ป้ายเนี้ยลูกค้า
ลูกค้าติดและลูกค้าซื้อซ้ำนะคะ
สั่งเยอะเนาะ
แต่ต้องเป็นคนที่ขายงานไซส์ใหญ่นะคะคุณพี่ ไซส์เล็กไม่แนะนำ
แต่ส่วนมากมันจะมีโปโลปนทุกป้ายแหละพี่
ใช่น้อยมาก
น้อยนะที่จะไม่มีอ่ะ ใครที่แบบ หา
ใครเอ้ยแล้วที่เราเซลล์ไป 2,900 หมดยัง
เหลือประมาณสองสามลูก
แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง อันนั้นน่ะโปโลผสมเสื้อยืดอาจจะอย่างละครึ่งลูกเลยอันนั้นโปรให้ 2,900 นะคะ oversize เหมือนกัน
แต่อันเนี้ยมันจะออกไปทางเสื้อยืดเยอะกว่า
ใช่ just do it Nike แต่ถ้าเป็นป้ายกระทิงชมพูเนี่ยมันจะออกไปทางเสื้อยืดเยอะกว่าแล้วงานจะค่อนข้างสะอาดด้วย ง่ายๆพี่เอาไปไม่ขาดทุนนะคะ เดี๋ยวฉันลองหาให้ลูกค้าดูสิ
เนี่ย ใหม่ๆเลย โปโลหล่อ
3,500 หาร 180อุ้ย19 บาทเราได้เกรด A
ถูกกว่านี้มีอีกแล้ว
มี 2,900 ไง
หมายถึงนี้ไงหมายถึงเกรดนี้ไง
แต่สภาพไม่ได้เหมือนกันนะ อ๋อหมายถึงเกรดนี้นะ
เนี่ย สกรีนแบบวัยรุ่นเมกา
เออ วัยรุ่นเมกาก็มาจ้า
เท่ๆ
หล่อเท่เฮ้ย <laughs> ถูกแล้ว
หล่อไม่เกรงใจใคร
เออ ชิปมั้งชิปมั้ง
น้องชิปมา อันนี้น่าจะใหม่ใหม่แบบใหม่อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบลบสต็อกมาเลย
บางตัวคอแน่นอยู่เลยอ่ะคุณพี่ไปคัดไปแยกทำราคากันเอานะคะ
เนี่ยโปโลก็หล่อนะ
หล่อแล้วคือโปโลบางตัวเป็นแบรนด์อ่ะแบรนด์แชทแบรนด์โปโลอย่างเงี้ยคุณพี่ ขายยังไงก็ได้ต้นทุน19 บาทตีไป20 บาทเลยนะคะ
เอาจริงๆแบบเสื้อโปโลยังไม่หาไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย
ไม่ได้พี่มัน
ของยังไม่มีเลยนะ
ป้ายไม่สวยก็หาไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ <laughs> ไม่มีของ
กินหล่อๆแน่นๆ
โอ้โหดูดิ เขียน
ยิ่งรีดยิ่งหล่อนะพี่นะโอ้โหดูดิ
เนี่ยโปโลแบนแชป โปร
เป็นลายทาง
3,500 พี่อรวรรณถ้ารับลูกรีวิวเลยส่งฟรีด้วยนะคะอุ้ยปังไม่ไหว 3,500 บาทจากคุณพี่รีวิวส่งฟรีนะ
สวยพี่กระสอบนี้สวยเอาเลยนี่ดูดิใหม่ๆเลยสกรีนดู แน่นเปรี้ย
งานสวยไม่เกรงใจใคร Star Wars ปะ
เหมือน
ไม่ใช่ กระดิ่งจิงกระเบล ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะปกติขาย 3,900 อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อ search ให้ดูก่อนขาย 3,900 จริง
เพิ่งจะโปร
ได้
3,500 ก่อนปีใหม่เอ้ยหลังปีใหม่นี่เองมั้งเธอใช่ปะ
ใช่
จำไม่ได้ ไนกี้นะตอนนี้
เห็นไหมซื้อรถไซส์ทิงโฮ 3,900 5 เดือนที่แล้ว4 เดือนที่แล้วก็ 3,900 อ่ะรับแล้วอุ้ย
นี่จะโปร โอ้ยขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณมากเลยค่ะ ส่งฟรีไปเลยสิจ้าคุณพี่จ๋า
จัดได้เลยคุณพี่ราคาโปรแล้วโปรอีก
โปรแล้วโปรอีกแล้วงานสะอาด
ของเยอะ มีเป็นร้อยลูกนะ
เผื่อใครจะเหมานะจ๊ะ
รุ่นนี้มีสต็อกประมาณ100 ลูกเหมาได้
อุ้ยนอติก้า คอปกแต่นอติก้าใครจะเหมา10 ลูกขึ้นไปได้ราคาโปรไปอีกอุ้ยฟังไม่ไหวไม่ไหวและจริงๆคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านขายของแบบนี้
ถูกอีก ร้อนเงิน ร้อนเงินพี่ หยอกหยอกของเยอะค่ะอยากขาย
อันไหนลดได้ลดนะคะพี่อันไหนโปรได้โปร ลดให้พี่มาลดให้พี่นะเพิ่งมา3ก้อน <laughs> อันนี้เนี่ยหนูเพิ่งโปรเนี่ยพี่เมื่อกี้หนูให้ดูเดี๋ยวให้พี่เขาดูอีกรอบนึง
ขาย 39เนี่ย
3,900ลดไปแล้ว 400
ลดเหลือ35เนี่ยพี่จ๊ะ
เห็นไหม 3,900 3,900วันนี้เอาไป3,500พี่ไม่พอพี่เอาลูกนี้นะคะส่งฟรีให้อีกอุ้ยค่าส่งก็200แล้วพี่
พี่กำไร200ค่าส่ง200หมดแล้ว
อุ้ยโบบะโบบะอะไร20 30พี่ บอกอุ้ยน้อง พนักงานเป็น10
โอโล
โปโล อุ้ยลูกค้าปังไม่ไหว
แต่เริ่มไม่เชื่อแล้ว
บางทีก็ขำๆพี่บอกรับได้เลยจ้าคุณพี่
ขอบคุณค่ะ Jurassic World
อุ้ยพูดแล้ว ก็อยากดูมันมาภาคใหม่ยังเนี่ย
Jurassic Park อย่าง
ห่ออีกเป้าเบนซ์ให้พี่เมย์ไปช่วยหรือว่าหมดแล้ว หมดแล้วเหรอ50 ลูกแค่นี้เองเหรอห่อไว้อ่ะ
นี่
ตู
โทมี่โทมี่
โจมี่อุ้ยลูกค้าดูดิขนาดมันเป็นโปโลมันยังมีแบรนด์มาให้เลย เธอวันนี้ลูกค้าออเดอร์แค่50แค่นี้เหรอ
ยัง ใครยังไม่โฟมนะ
ฝากไปตลาดนะไม่กลับ ใช่ไหมพี่เมฆ
อ๋อลูกสาวไปตลาดยังไม่กลับไม่มีคนโอนเงินให้
คุณแม่บอก สภาพแบบนี้พี่จ๋าขายง่ายๆสบายสบาย
ขายไม่ต้องเครียดเพราะว่ามันเป็นงานเบอร์1 เปอร์เซ็นต์ป้วนเสียมันเล็กน้อยคือมีกำไร
แดง
นะจ๊ะแต่มันปนคอปกโอเวอร์นั้นลูกค้าแอบเมาลูกค้านิดนึงนะคะขำๆกันเพราะอะไรวะ
กินนั่น
พี่เขาสั่งไปแล้วเขาบอกว่าทำไมตัวใหญ่จังก็อ้าวก็พี่มันเป็น oversize อ๋อขอโทษทีพี่ลืมดูว่ะ โบ๊ะบะ จังหวะโบ๊ะบะมากอ่ะ
โอ้
under โบ๊ะบะ ลืมดูลูกค้าบอกอ๋อลืมดู
ใช่เราแบบว่าโอ้สีนี้สวยว่าก
สีส้มอิดส้มอิด
มินิมอลมินิมอลเลย
อุ้ยฉันชอบตัวนั้นจังเลยอ่ะโคคา
อุ้ยนี่มาแต่
มาสแตง มุกอยากนั่งแต่บนตูดปะล่ะโคคาโคล่าจ้า
เคยนั่งแล้ว
เคยขี่แล้วอ่ะเนาะ
เคยนั่งแล้ว
อ๋อ
2-3 ครั้งนี่แหละ
อุ้ย ดีไหมนุ่มตูดอยู่เนาะ
ดี รถมันแรง
ว้าย
พุ่งปื๊ดพุ่งปื๊ด
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย เคยนั่งอยู่ 2-3 ครั้งเอง
หมดละ หมดบุญ
หมดบุญละ
หมดบุญแล้วได้นั่งแค่นั้นนะ
อะไรวะ
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ยนั่งหลายๆทีหน่อยก็ไม่ได้
เออเอามาละ เอารถโมเดลมาดิซื้อโมเดลมาตัวให้มันขับเล่นๆเอาโมเดลไปก่อน
ไม่เอาอ่ะ หัวใจมันเต้นแรงไม่กล้านั่ง
ใจจะวายเหรอ
รถมันแรง
แก่แล้ว
รถมันแรงเกินไป
แรง ปลายห้อย อุ้ยลูกค้า ใครชอบงานสะอาดนะจัดได้เลยแต่บอกเลย oversize นะจ๊ะ เดี๋ยวใครซื้อไปแล้วมาบอกว่าไซส์ใหญ่อีกนะ
โอ
โกรธนะอุ้ยมาริโอ
้ ซุปเปอร์มาริโอ
อยาก เดี๋ยวทำคลิปดีกว่าเธอเอาคอปกมาด้วย
เก็บไปหมดละ เก็บไปหมดละเอ้ยเอาลูกค้าไปแคปของนี้
คอปก อ่ะพี่เดี๋ยวมาแคปก่อนเอาป้ายมาให้หน่อยค่ะพี่เจน
เจนป้ายหน่อยจ้า
ไม่แหลมเลยถุงชอบนั่นน่ะ
นะ
เลยหิ้วใส่ถุงหิ้วไปนู่นแล้ว ชอบ
ไอหมิวเองก็วางทับกันหมดเลยเนาะ เอ๊ะยังไม่เอาออกอีก
น้องเหมียวเหมียวของพี่ เนี่ยจำไม่ได้วิธีการพับเสื้อที่พี่สอนไป วิชาที่พี่สอนไปไอ้น้อง
วิชานี้แหละทำให้พี่มุกมีผัว800 คน
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อยังเหรอยังไม่ถึงเหรอเท่าไหร่ละ
ยัง ได้ถึง100เลย
อ๋อยังไม่ถึง100
199
ยังไม่ถึง100เลย99แล้วมุกบอก
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยถึงทำให้แบบมีคนรักคนหลงนะเนี่ยเราพับผ้าเก่งอย่างนี้ไงมุก แฟนถึงได้ไม่ไปไหนอ่ะ นี่ก็เป็นหัวผ้าคร่าวๆนะจ๊ะพี่พอให้ลุ้นกรุบกริบหอมปากหอมคอนะอ่ะใครสนใจนะคะแคปหน้าจอเลยโปรโมชั่น 3,500 บาทจ้า